ที่รอ ครับ ก็สวัสดีนะครับทางสื่อมวลชนทุกท่านวันนี้ก็ตามรอบเดือนปกติของสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมครับ จะมีการจัดรายงานข้อมูลแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องภาวะการผลิตของอุตสาหกรรมประจำเดือนนะครับเดือนนี้ก็จะเป็นการผลิตเป็นภาวะการผลิตของอุตสาหกรรมเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับสไลด์ต่อไป ก็ประเด็นสำคัญของเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับเนื่องจากว่ามันผ่านมาแล้วหลายท่านอาจจะจำภาพสถานการณ์ตรงนั้นไม่ได้นะครับก็คือ ช่วงพฤษภาเนี่ยยังเป็นช่วงที่มีผลกระทบจากโควิดค่อนข้างหนักอยู่นะครับเพราะว่าโควิดเนี่ยทางเราเริ่มมีมาตรการในเรื่องของ distancing หรือว่าล็อกดาวน์เนี่ยก็เดือนมีนานะครับเมษามามากขึ้นแล้วก็พฤษภานะครับ2เดือนนี้ก็จะเป็น2เดือนที่มีผลกระทบจากเรื่องโควิดค่อนข้างรุนแรงนะครับ ก็ส่งผลให้ตัวการส่งออกสินค้าอุตสาหกรรม หักทองแล้วก็ไม่รวมอากาศยานซึ่งเป็น ส่วนหนึ่งของอาวุธที่นำเข้ามาซ้อมรบนะครับซึ่งอาวุธต่างๆที่นำเข้ามาซ้อมรบเนี่ยจะต้องผ่านพิธีการทางศุลกากรเหมือนกันกับสินค้าทั่วไปนะครับแล้วก็พอเอากลับออกไปก็จะต้องมีการผ่านพิธีการทางศุลกากรเหมือนกับการส่งออกสินค้าเหมือนกันนะครับซึ่งอันนี้ก็จะไม่เกี่ยวกับการผลิตของภาคอุตสาหกรรมก็ถูกนำมาหักออกนะครับก็ส่งผลให้การส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมเนี่ย ในเดือนพฤษภาคม 63 เนี่ยหดตัวถึงร้อยละ 35.4 นะครับ เดือนเมษาที่ผ่านมายังหดตัวแค่ 15% นะครับแล้วก็ เดือนนี้เนี่ยการส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมเนี่ยหดตัวมากกว่าการส่งออกรวมนะครับแล้วก็เท่าที่ไปตรวจสอบดูก็เป็นมูลค่าการส่งออกที่ต่ำที่สุดที่เราได้จดจำกันได้ตั้งแต่วิกฤตเศรษฐกิจปี 40 นะครับปี 54 น้ำท่วมก็ยังไม่ได้หดตัวไม่ได้มีมูลค่าน้อยขนาดนี้ก็ถือว่าการส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมมีผลกระทบที่รุนแรงจากโควิดมากนะครับซึ่งก็จะเกี่ยวโยงไปถึงเรื่องการผลิตแล้วก็ประเด็นต่อไปค่อนข้างมากนะครับประเด็นต่อมาหลายท่านก็คงทราบแล้วนะครับว่ารถยนต์เราก็ได้รับผลกระทบมากที่สุดนะครับเดือนพฤษภาคมเนี่ย การผลิตลดลงถึงร้อยละ 69.1 นะครับจริงๆแล้วก็ลดลงมาค่อนข้างรุนแรงมาแล้วนะครับเดือนเมษายนลดลงถึงร้อยละ 83.55 ซึ่งรถยนต์เดี๋ยวจะมีข้อมูลให้ท่านดูนะครับว่าเดือนทุกอุตสาหกรรมได้รับผลกระทบจากโควิดก็คือมีระดับการผลิตที่ต่ำลงมากแต่อุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยในเดือน พฤษภานี้มีสายที่ดีขึ้นนิดหนึ่งคือมันออกนั้นบวกขึ้นเดี๋ยวผมให้ท่านดูต่อไปนะครับแล้วก็การจำหน่ายในประเทศและส่งออกก็มีผลกระทบรุนแรงครับส่งออกหดตัวจำหน่ายในประเทศเนี่ยติดลบ 54% แล้วส่งออกลบ 68% ถ้าทุกท่านดูก็จะทราบว่ารถยนต์เนี่ยเราเดิมที2ล้านคันนะครับขายในประเทศ1ล้านคันส่งออก1ล้านคันนะครับ แล้วก็สัดส่วนของตัวอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยในการผลิตของภาคอุตสาหกรรมมีสูงมากนะครับ 13% กว่าแล้วก็เดี๋ยวท่านจะเห็นตัวอุตสาหกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์ที่ตามมาอีกเยอะนะครับ ตัวที่ได้รับอานิสงส์ จริงๆก็ไม่ใช่ทำให้ดีขึ้นนะครับแต่ว่าได้รับผลกระทบน้อยก็คืออุตสาหกรรมอาหารเพราะว่าเป็นสินค้าบริโภคที่จำเป็นสำหรับคนที่ต้อง บริโภคนะครับ ในกลุ่มพวกอาหารเนี่ยส่วนใหญ่ยังคงขยายตัวได้นะครับแล้วก็การส่งออกก็ยังขยายตัวได้ดีอยู่ในเดือนพฤษภาคมครับสไลด์ต่อไปครับ อันนี้ก็คือตัวเลขดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมนะครับเดือนพฤษภาคมเนี่ย ระดับดัชนีอยู่ที่80นะครับ ถ้าท่านทราบก็ถ้าท่านดูท่านก็จะทราบว่าตั้งแต่เริ่มเดือนแรกที่ทำดัชนีจะเริ่มที่100นะครับ80นี่หมายความว่าเรามีระดับการผลิตต่ำจากจุดที่เราเริ่มทำดัชนีที่มีการผลิตสินค้าในเดือนฐานนั้น 20% นะครับหดตัวค่อนข้างมากลบ 23.19% เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีที่แล้วนะครับในขณะที่เดือนเมษาที่ผ่านมาเนี่ยติดลบแค่ 18.2% นะครับแล้วก็ถ้าเป็นไตรมาสที่1นี่ก็ลบ 6.3% นะครับ ถ้ารวม5เดือนแรกเนี่ย MPI นี่ติดลบไปแล้ว 11.8% นะครับทีนี้ถ้าดูตัวเลขถามว่าตัวเลขแย่ลงหรือเปล่าถ้าดูตัวเลขเพราะว่าตัวเลขติดลบมากกว่าเดือนเมษาใช่ไหมครับจริงๆแล้วผลกระทบของโควิดรุนแรงตัวเลขบอกอย่างนั้นนะครับแต่ว่ามันออนมันนี่ตัวเลขขยับดีขึ้นนะครับ ท่านดูตัวเลขนี้ไว้นะครับเยียร์เยียลบ23มากกว่าเมษาที่ลบ18นะครับอัตราการใช้ การผลิตเดือนพฤษภาอยู่ที่ 52.84 นะครับในขณะที่เดือนเมษาอยู่ที่ 51.2 ท่านจะเห็นว่าเดือนพฤษภาเนี่ยมีการผลิตสูงขึ้นอยู่แคปยูสูงขึ้นนะครับ5เดือนแรกไตรมาสที่1แคปยูอยู่ที่ 66% นะครับแล้วก็5เดือนแรกอยู่ที่ 60% ถือว่ายังอยู่ในระดับที่ไม่ต่ำมากนักนะครับสไลด์ต่อไปครับ ผมจะเร็วนิดนึงนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรค่อยสักถามทีหลัง ตัวนี้จะเป็นตัวดัชนีที่บอกนัยสำคัญของสถานการณ์ของการผลิตอุตสาหกรรมในเดือนพฤษภานะครับอย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้ถ้าท่านดูท่านจะเห็นว่า year on year เนี่ยพฤษภาเนี่ยติดลบ 23% ดูแล้วแย่กว่าเดือนเมษาที่ลบ 18 แต่ถ้าเป็น month on month บวก 2.8% นะครับ ได้รับผลกระทบหนักลบเยอะเมื่อเทียบ year on year แต่สถานการณ์ของเดือนพฤษภาดีกว่าเดือนที่แล้วมีการผลิตเพิ่มขึ้น 2.86% นะครับดัชนีการส่งสินค้าซึ่งบอกถึงการจำหน่ายสินค้าติดลบ year on year เท่ากับการผลิตแต่มัน on month ก็มีการขายสินค้าอุตสาหกรรมได้มากขึ้น 4.4% นะครับก็เป็นสัญญาณที่ดีแล้วก็ตัวเลขของดัชนีสำเร็จรูปสินค้าสำเร็จรูปคงคลังก็คือสต็อกเนี่ย year on year month on month ลบ 5% นะครับลบทั้ง 5% นะครับแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่บอก significant อย่างหนึ่งว่าภาคอุตสาหกรรม ยังมีความไม่มั่นใจหรือความชัดเจนในสถานการณ์ทางเศรษฐกิจ เต็มร้อยนะครับ การผลิตเพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้วการจำหน่ายเพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้วแต่ส่วนหนึ่งมาจากสต็อกนะครับส่วนหนึ่งมาจากสต็อกที่มีอยู่ หมายความว่ายังไม่ผลิตเต็มที่เท่าที่ควรจะเป็นจากการจำหน่ายนะครับแล้วก็การใช้แรงงานของภาคอุตสาหกรรมก็จำนวนชั่วโมงทำงานลดลง year on year 10% นะครับแล้วก็ท่านก็จะเห็นว่า month on month ก็ลบ 1.9% แต่ มีการใช้แรงงานเข้มข้นมากขึ้น labor productivity ดีขึ้นดัชนีประสิทธิภาพแรงงาน month on month เป็นบวก 8% นะครับตามการจำหน่ายที่มากขึ้นที่ท่านเห็นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับสไลด์ต่อไปครับ อุตสาหกรรมที่ส่งผลสำคัญทำให้ไอตัวภาพรวมดีขึ้นนะครับ สามตัวแรกก็คือปุ๋ยเคมีตอนนี้ท่านก็ทราบว่าเข้าสู่ฤดูฝนนะครับมีการเพาะปลูกมีการเร่งให้ปุ๋ยต่างๆนะครับ ตัวเลขของ Y on Y ก็คือบวก 24% นะครับมีการขยายตัวสูง ตัวถัดมาคืออาหารทะเลกระป๋องแน่นอนครับช่วงนี้ อาหารสำเร็จรูปโดยเฉพาะไอ้ที่เก็บไว้นานอาหารกระป๋องก็จะขายได้ดีนะครับมีการผลิตเพิ่มขึ้น 21.15% year on year ตัวถัดมาก็แน่นอนครับโรคระบาดก็ยาก็ขายดีขึ้นก็มีการผลิตมากขึ้น 12% year 10% year on year นะครับแล้วก็ตัวที่ส่งผลลบท่านก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับเบอร์หนึ่งเลยก็คือรถยนต์นะครับเดือนนี้มีการผลิตลบ 68% นะครับตามมาคือการกลั่นปิโตรเลียมนะครับการกลั่นปิโตรเลียมคือน้ำมันล็อกดาวน์ห้ามเดินทางทั้งหมดรถโดยสารหยุดวิ่งทั้งหมดรถสองแถวหยุดวิ่งทั้งหมดรถส่วนตัวหยุดวิ่งทั้งหมดเพราะว่าข้ามจังหวัดตอนนั้นทางการไม่แนะนำไม่ให้เดินทางข้ามมีจุดเช็คนะครับ อีกส่วนหนึ่งรถยนต์ที่ขายได้น้อยลงนะครับการใช้น้ำมันก็น้อยลงด้วยก็ได้รับผลกระทบรุนแรงเป็นห่วงโซ่ตามหนึ่งตามกับตัวอุตสาหกรรมรถยนต์อันหนึ่งนะครับเครื่องปรับอากาศ ลดลง 46% แน่นอนนะครับเครื่องปรับอากาศก็ขายใน modern trade ในห้างถ้าถูกปิดไปทั้งหมดพวกนี้ก็ขายไม่ออกอยู่แล้วหรือถ้าจะมี shop เล็กๆขาย ช่วงโควิดนี่ก็คงประชาชนทั่วไปซึ่งรวมถึงพวกเราด้วยคงไม่มั่นใจที่จะให้ช่างมาติดแอร์ในห้องของเราในช่วงโรคระบาดนั้นว่าเคลียร์แค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ค่อนข้างได้รับผลกระทบรุนแรงนะครับสไลด์ต่อไปครับ การส่งออกนะครับอย่างที่ผมได้เรียนนะครับว่าเดือนนี้ลดลงมากเลยครับตัวที่ทำให้รถยนต์ก็เป็นรถยนต์นะครับเบอร์หนึ่งเลยนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็เครื่องประดับอิเล็กทรอนิกส์สิ่งทอนะครับ อย่างที่บอกนะครับหักทองหักอากาศยานแล้วลบ 35% นะครับลบมากกว่าการส่งออกรวมสินค้ารวมนะครับ แล้วก็ ลดลงในทุกตลาดยกเว้นจีนนะครับสไลด์ต่อไปครับ การนำเข้าครับก็การนำเข้าสินค้าทุนการนำเข้าวัตถุดิบต่างๆตัวเลขไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่า อย่างที่เราได้ทราบนะครับการนำเข้าสินค้าวัตถุดิบเนี่ยมันจะมี implication มีนัยยะที่จะบอกถึงการผลิตของภาคอุตสาหกรรมในเดือนต่อไปอยู่บ้างอยู่ถึงบางครั้งจะไม่เป็นไปตามเหตุผลนั้นก็จริงนะครับแต่ว่าเดือนนี้เนี่ยการนำเข้าสินค้าวัตถุดิบเนี่ยกึ่งสำเร็จรูปเนี่ย ก็หดตัวค่อนข้างสูงนะครับ สไลด์ต่อไปครับ อันนี้จะเป็นภาวะอุตสาหกรรมรายสาขาที่สำคัญนะครับจากสไลด์ท่านก็เห็นว่า ตัวอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยก็ยังมีการผลิตที่ค่อนข้างดีอยู่หลายตัวนะครับประมงเนี่ยบวก 10% ในเดือนพฤษภาคม 63 นะครับ มีปศุสัตว์ที่ติดลบ 4.9% นะครับมันจะเป็นเรื่องของการส่งออกในเรื่องผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปพวกกระป๋องนะครับผักและผลไม้ลบ 5% นะครับแล้วก็น้ำตาลติดลบนี่เนื่องจากมีการปิดหีบเร็วขึ้นอย่างที่ท่านทราบนะครับแล้วก็ตัวแป้งมันยังมีการผลิตเพิ่มขึ้น 5.6% อันแป้งมันนี้เราส่งออกเดิมทีผมจำได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับเป็นรายใหญ่ที่สุดของโลกนะครับปัจจุบันนี้อาจจะเป็นเบอร์2ตามไม่แน่ใจนะครับแล้วก็เครื่องดื่มติดลบ 16.8% ตัวหลักที่ทำให้เครื่องดื่มติดลบมากทุกท่านคงรู้อยู่แล้วนะครับก็คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับเพราะว่าช่วงเดือนพฤษภาคมเมษาพฤษภานี้ ห้ามจำหน่ายนะครับก็ส่งผลกระทบรุนแรงต่อตัวอุตสาหกรรมเครื่องดื่มนะครับ สไลด์ต่อไปครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นะครับระดับดัชนีอยู่ที่ 81% ในเดือนพฤษภาคมนะครับเยียร์เนี่ยติดลบ 4.4% นะครับ ตัวเครื่องใช้ไฟฟ้า โทษทีนะครับติดลบ 19% นะครับปี 63 นะครับ ตัวเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็ลบค่อนข้างเยอะนะครับเดือนนี้ 35% นะครับแล้วก็ ตัวอิเล็กทรอนิกส์ลบ 7% หลายท่านก็จะทราบว่าช่วงเดือนก่อนหน้าที่ผ่านมาอิเล็กทรอนิกส์ ยังค่อนข้างสถานการณ์ดีอยู่นะครับแต่ว่าพอเข้าสู่เดือนเมษาพฤษภาซึ่งมีการล็อกดาวน์ที่ค่อนข้างเบ็ดเสร็จสมบูรณ์แบบนะครับก็ส่งผลต่อตัวอิเล็กทรอนิกส์ด้วยส่วนหนึ่งนะครับทำให้ตัว อิเล็กทรอนิกส์มีการผลิตติดลบด้วยแล้วก็การส่งออกนะครับก็ติดลบเหมือนกันนะครับทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าและตัวอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็ได้รับผลกระทบทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับสไลด์ต่อไปครับ รถยนต์อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับเดือนพฤษภาเนี่ยลบเกือบ 70% เลย 69.1% นะครับแต่ก็ยังน้อยกว่าเดือนที่แล้วนะครับเดือนที่แล้วลบเกือบ 80% นะครับแล้วก็การจำหน่ายในติดลบทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับต่างประเทศติดลบมากกว่านะครับคือ 68% นะครับมูลค่าส่งออกของรถยนต์ส่วนในประเทศนี่ก็ติดลบ 54% ก็ถือว่าติดลบค่อนข้างสูงนะครับ แต่ที่สิ่งที่น่ากังวลก็คือตัวเลขทั้งปี 5 เดือนท่านจะเห็นว่าจำหน่ายในประเทศเนี่ยลบ 50% ส่งออกลบ 52% ถ้าเมนเทนตัวเลขตัวนี้ต่อไปจนถึงสิ้นปีก็จะเหมือนที่ทางกลุ่มรถยนต์เขาบอกว่าจะหายไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับซึ่งเราคาดหวังว่าไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่านี่เป็นช่วงที่ล็อกดาวน์ค่อนข้าง 100% การถ้าไปดูข้อมูลเรื่องการจำหน่ายรถยนต์ท่านจะเห็นว่าไม่มีใครมาโชว์รูมอยู่แล้วนะครับแล้วก็การซื้อรถยนต์ออนไลน์เนี่ยมันก็แค่เป็นแค่ติดต่อดูข้อมูลต่างๆเฉยๆไม่ใช่เป็นการซื้อขายเป็น transaction กันอย่างนี้เพราะฉะนั้นช่วงที่มีการล็อกดาวน์จะมีผลกระทบอย่างมากต่อการจำหน่ายรถยนต์นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ การนำเข้าชิ้นส่วนนะครับการนำเข้าชิ้นส่วนจากประเทศอื่นที่เป็น supply chain ของเราอยู่นะครับ ผมก็จะมีข้อมูลหลายทุกกลุ่มอุตสาหกรรมทุกบริษัทก็มาพบทางผู้บริหารกระทรวงแล้วผมได้เข้าด้วยก็อย่างเช่นทางเยอรมันเองก็จะมีปัญหาเรื่อง supply ชิ้นส่วนให้กับตัวอุตสาหกรรมรถยนต์ที่เป็นบริษัทลูกในประเทศไทยอยู่เพราะว่าโรงงานแม่ที่เยอรมันยังสามารถผลิตได้เพียงแค่ 50% ของกำลังการผลิตอยู่เนื่องจากการควบคุมโควิดยังไม่ได้ดีเท่าเรานะครับอันนี้ก็ตัวต่างประเทศจะมีผลกับตัวการผลิตในประเทศในเรื่องของเป็น supply chain สไลด์ต่อไปครับ ปิโตรเคมีนะครับก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับการผลิตในเดือนพฤษภาเนี่ยลดลง 2.46% นะครับแล้วก็การส่งออกเนี่ยลดลง 30.64% อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติทุกอุตสาหกรรมได้รับผลกระทบหมดนะครับแต่ว่าอุตสาหกรรมไหนจะรุนแรงมากน้อยแค่ไหนทั้งตลาดในประเทศและต่างประเทศเพราะเป็นช่วงที่ผมคิดว่าทุกประเทศก็มีการล็อกดาวน์เหมือนกันนะครับแต่ตัวระดับดัชนีท่านจะเห็นว่าค่อนข้างยังโอเคอยู่นะครับอยู่ที่111สูงกว่าไอเดือนฐานที่ทำคือ100อยู่นะครับสไลด์ต่อไปครับ ผลิตภัณฑ์ยางแน่นอนครับถ้าหลับตาก็คงนึกออกแล้วเพราะว่ารถยนต์มีการผลิตน้อยลงนะครับคนเปลี่ยนยางช้าลงนะครับยางใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นจากเดิม 20,000 กิโลเดี๋ยวนี้ 50,000 60,000 กิโลขึ้นไปนะครับ การผลิตของยางรถยนต์ก็เลยลดลงด้วย59%นะครับในเดือนนี้แต่ถุงมือยางยังขยายตัวดีต่อเนื่องนะครับอย่างที่ผมได้เรียนให้ทราบเมื่อเดือนก่อนๆแล้วว่าผลิตไม่ทันตามความต้องการนะครับเดือนนี้การผลิตถุงมือยางก็ขยายตัวเพิ่มขึ้นเยียร์ถึง 32% นะครับยังขยายตัวอย่างดีมากอยู่นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นยางรถยนต์แล้วก็ถุงมือยางนะครับสไลด์ต่อไปครับ พลาสติกก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับทั้งตัวเรซินทั้งตัวผลิตภัณฑ์นะครับเพราะว่าการส่งออกและในประเทศมันถูกล็อกดาวน์หมดนะครับตัวการผลิตเนี่ยลดลงเยียนเยียในเดือนพฤษภาเนี่ย 8.6% นะครับแล้วก็การส่งออกลดลงถึง 23% นะครับสไลด์ต่อไปครับ เคมีภัณฑ์ก็เช่นเดียวกันครับเคมีภัณฑ์ก็การผลิตลดลง 5.8% การส่งออกลบ 34% แต่ระดับดัชนีของเคมีภัณฑ์ยังพอใช้ได้อยู่นะครับอยู่ที่ 105 นะครับ 105 จุดสไลด์ต่อไปครับ เหล็กและเหล็กกล้าอันนี้ก็ส่วนหนึ่งก็โยงไปถึงอุตสาหกรรมรถยนต์นะครับเพราะว่า เป็นอุตสาหกรรมต่อเนื่องจากอุตสาหกรรมรถยนต์ก็คือการผลิตพวกเหล็กแผ่นต่างๆพวกนี้มันก็จะมีเหล็กแผ่นเหล็กเส้นที่ใช้ในการก่อสร้างนะครับ เหล็กแผ่นเนี่ยลดลงตัวที่การผลิตเหล็กที่ยังมีการผลิตเพิ่มขึ้นอยู่ก็จะเป็นเหล็กที่ใช้ใน ทำบรรจุพวกกระป๋องบรรจุอาหารต่างๆซึ่งตามการขยายตัวของอุตสาหกรรมอาหารอันนี้ยังขยายตัวได้ดีนะครับแต่ว่าในภาพรวมรถยนต์ที่ลดลงและการตัวอุตสาหกรรมก่อสร้างอื่นในที่เป็น domestic ทั่วไปลดลงนี่ก็ส่งผลให้ตัวอุตสาหกรรมเหล็กเนี่ยมีการผลิตลดลงที่ 25% เมื่อเทียบเยียร์ปีที่แล้วระดับดัชนีก็ค่อนข้างต่ำนะครับที่ 81 จุดแค่นั้นเองนะครับการจำหน่ายในประเทศลดลง 36% นะครับและการส่งออกลดลง 34% สไลด์ต่อไปครับ สิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มอันนี้ไม่แปลกใจครับทุกอุตสาหกรรมได้รับผลกระทบหมดอันนี้ลดลงทั้งต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำในอดีตเนี่ยต้นน้ำยังส่วนใหญ่ยัง maintain ได้อยู่เพราะว่า ไทยมีการผลิตในอุตสาหกรรมสิ่งทอครบทั้ง supply chain เลยนะครับประเทศอื่นจะไม่มีต้นน้ำด้วยมีบางประเทศแค่นั้นที่มีต้นน้ำเส้นใยเนี่ย ไทยเนื่องจากอุตสาหกรรมเส้นใยเนี่ยใช้เงินลงทุนสูงนะครับแล้วก็ใช้ในเรื่องของ skill ของ labor ของแรงงานค่อนข้างเยอะนะครับ แต่เดือนนี้ติดลบหมดนะครับเส้นใยสิ่งทอเนี่ย ลบ 28.23% year on year ผ้าผืนลด 35% แล้วก็เสื้อผ้าลบ 29% เนื่องจากว่าผมเข้าใจว่าตัวปลายน้ำ ได้รับผลกระทบค่อนข้างแรงเพราะว่าเสื้อผ้านะครับ ส่วนใหญ่ต้องไปซื้อไปลองนะครับ ออนไลน์นี่ไม่เอื้อเท่าตัวสินค้าอื่นนะครับ1ไซส์ไม่ได้นะครับ ไซส์เดียวกันคนละยี่ห้อไม่เท่ากันยี่ห้อเดียวกันคนละรุ่นไม่เท่ากันรองเท้าท่านก็ทราบดีนะครับถ้าไม่ไปลองนี่ยากมาก2ลองได้ไซส์ได้ใส่เท่ไม่เท่สวยไม่สวยก็อีกเรื่องหนึ่งอีกต้องไปลองถึงจะเห็นว่าเข้ากับเราหรือเปล่า3ก็คือว่าสีนี่ไม่ว่าจะเป็นกล้องระดับ high-end ขนาดไหนก็เพี้ยนนะครับผมเคยทดลองถ่าย test ดูแล้วนะครับเพี้ยนเพราะนั้นเป็น product ที่ส่วนใหญ่แล้วต้องไปลองซึ่ง modern trade อะไรถูกห้างถูกปิดหมดตัวนี้ก็ได้รับผลกระทบที่รุนแรงซึ่งก็กระทบไปถึงต้นน้ำด้วยนะครับสไลด์ต่อไปครับ อันนี้ที่ผมจะให้ดูนะครับก็คือ5อุตสาหกรรมที่ส่งผลบวก กับดัชนีนะครับและส่งผลลบ5อุตสาหกรรมที่ส่งผลลบ กับดัชนีนะครับของเดือนพฤษภาคม year on year นะครับท่านจะเห็นว่า ข้างซ้ายมือที่ส่งผลบวกเนี่ยเป็นสินค้าอาหารเป็นส่วนใหญ่ ก็คือเป็นสินค้าบริโภคและยา เห็นไหมครับเป็นสินค้าบริโภคและยาเป็นสินค้าจำเป็นนะครับส่วนข้างขวาที่เป็นตัวที่ฉุดให้ดัชนีลงเป็นสินค้าอุปโภคหรือสินค้าคงทนเป็นส่วนใหญ่ เพราะนั้นอันนี้ก็จะชี้ให้เห็นว่าตัวสถานการณ์โควิดช่วงนั้นเนี่ยสินค้าที่จำหน่ายได้จะเป็นสินค้าจำเป็นต่อชีวิตจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นตัวสินค้าที่เป็นสินค้าอุปโภคหรือสินค้าคงทนการฟื้นตัวคงจะเกิดขึ้นหลังตัวอุตสาหกรรมอาหารพวกนี้นะครับสไลด์ต่อไปครับ อันนี้เป็นไซน์อย่างหนึ่งที่ผมมาให้ดูนะครับเพราะว่าเป็นอุตสาหกรรมที่ส่งผลบวกกับลบแต่เป็น month on month month on month ข้างฝั่งซ้ายนี่ก็เป็น5อุตสาหกรรมแรกที่เมื่อเทียบกับเดือนที่แล้วแล้วมีการผลิตเป็นบวกท่านจะเห็นว่าเบอร์หนึ่งคือรถยนต์ ตามที่ผมได้เรียนเมื่อกี้ว่าเป็นไซน์ที่ดีอย่างหนึ่งเพราะหนึ่งไม่ใช่แค่รถยนต์ยางล้อนะครับอุตสาหกรรมเหล็กที่จะตามมาอีกใช่ไหมครับหลายๆตัวเป็นอุตสาหกรรมใหญ่ที่มีมูลค่าเพิ่มสูงในตัวอุตสาหกรรมรวมอยู่แล้วด้วย เบียร์อันนี้ชัดเจนนะครับ month on month ดีขึ้นนะครับเราก็คงทราบแล้วแหละเดือนมิถุนายนนี้เริ่มผ่อนคลายขึ้นนะครับหลายคนก็ไปฉลองกันพอสมควรปุ๋ยเคมีนะครับยังเข้าฤดูฝนอยู่ในเรื่องเพาะปลูกนะครับ แล้วก็ฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์ก็เพิ่มขึ้นน้ำมันปิโตรเลียมทรายดีขึ้นนะครับผมกลับต่างจังหวัดทุก2อาทิตย์นะครับทริป3ครั้งหลังสุดนี่จากเดิมก่อนหน้าโควิดวิ่งฉลุยนะครับขอนแก่น400กิโลนี่วิ่ง4ชั่วโมงถึงตอนนี้เมื่อวานนี้9ชั่วโมงทริปก่อนหน้า6ชั่วโมง ก็คือรถเยอะขึ้นมากช่วงโควิดรถโดยสารรถประจำทางรถส่วนตัวไม่มีวิ่งเลยนะครับช่วง3ทริปที่ผ่านมาเต็มถนนหมดนะครับเพราะนั้นปิโตรเลียมในอนาคตอีกเดือนต่อๆไปก็คงจะมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นทรายที่มีนัยสำคัญโดยเฉพาะตัวรถยนต์นะครับมันออนมันยังเป็นบวกนะครับ แล้วก็ ถ้าให้ดีนะครับเมื่อกี้ประชุมมาดูดัชนีทางแบงก์ชาติหลายคนก็ถามกันว่า แน่นอนโควิดการผลิตกระทบรุนแรงมากติดลบเยอะถามว่าฟื้นตัวหรือยัง มันออนมันเป็นตัวสำคัญในช่วงที่เกิดวิกฤต มันออนมันนั่นคือกราฟกระดกขึ้น แต่ลบหนักอยู่นะครับแต่กระดกขึ้นถ้ากระดกขึ้นถึงจุดวกกลับจริงจะกระดกขึ้นต่อเนื่องตลอดไปมันจะเป็นบวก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 ขึ้นไต่ระดับขึ้นมานะครับซึ่งถ้าให้วิเคราะห์ตัวสถานการณ์ เมื่อกี้สายก็บอกอยู่แล้วนะครับว่ามันกระดกขึ้นในเดือนพฤษภา ซึ่ง การล็อกดาวน์ยังเข้มงวดอยู่เดือนนี้ มิถุนา การล็อกดาวน์ผ่อนคลายมากแล้ว เพราะนั้นถ้าตามข้อมูลที่ปรากฏเดือนดัชนีหรือการผลิตเดือนมิถุนาน่าจะดีขึ้นต่อเนื่องนะครับน่าจะดีขึ้นต่อเนื่องและ หลังจากนั้นก็ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดถึงต่อไปเพราะนั้นเดือนนี้ติดลบมากกว่าเดือนที่แล้วก็จริงแต่มีสัญญาณที่ดีขึ้นในการผลิตของภาคอุตสาหกรรมสไลด์ต่อไปครับ นี่มาสู่การประเมินถึงสถานการณ์นะครับปัจจัยที่เกี่ยวข้องของตัวการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมจะมี6ปัจจัยนะครับที่สำคัญเลยที่ต้องติดตามนะครับถ้า6ปัจจัยนี้ดีขึ้นก็จะดีขึ้นแน่อันแรกก็คือการเป็นปัจจัยต่างประเทศ2ปัจจัยเหตุผลเพราะอะไรนะครับ globalization นะครับประเทศไทยผลิต ใช้ในประเทศประมาณครึ่งหนึ่งส่งออกประมาณครึ่งหนึ่งต่างประเทศไม่ดีการผลิตก็ไม่ดีตามมาแน่ในประเทศไม่ดีการผลิตก็ไม่ดีตามมาแน่นะครับ ปัจจัยต่างประเทศเป็น2ปัจจัยอันแรกก็คือเรื่องการควบคุมสถานการณ์ของโควิดของประเทศต่างๆได้ดีแค่ไหนและจะเสร็จควบคุมได้ดี 100% เมื่อไหร่ เพราะถ้ายังควบคุมไม่ได้ตัว ปัจจัยผลกระทบอันแรกเลยคือ supply chain ที่ส่งสินค้าหรือวัตถุดิบให้เราจะไม่สามารถส่งให้เราได้เต็มที่นะครับสินค้าที่มาใช้วัตถุดิบหรือชิ้นส่วนจากต่างประเทศมาประกอบเช่นรถยนต์ที่ผมบอกมีบางเจ้าที่ ต้องใช้ชิ้นส่วนจากเยอรมันซึ่งโรงงานแม่มีความสามารถในการผลิตอยู่แค่ 50% จากผลกระทบโควิดที่ยังไม่สามารถควบคุมได้อยู่ในปัจจุบันนี้นะครับแล้วอาจจะยาวไปอีกอันนี้ก็คือปัจจัยสำคัญปัจจัยที่1นะครับนั่นคือ supply chain ที่จะส่งให้เราปัจจัยที่2ก็คือว่าไม่เกี่ยวกับโควิดละเรื่องของเศรษฐกิจต่างประเทศเพราะอันนี้คือ demand สินค้าสำเร็จรูปของเราเพราะเขาสั่งจากเราอย่างที่บอกเราผลิตส่งออกไปต่างประเทศครึ่งหนึ่ง โควิดยังไม่หายหลายประเทศก็ปลดล็อกดาวน์ นะครับ demand ก็จะตามมาอันนี้คือปัจจัยที่2ที่สำคัญนะครับตัวเลขส่งออกท่านก็เห็นแล้วว่าเรากังวลตรงนี้เพราะว่าตัวเลขส่งออกเดือนนี้ติดลบหนักมากนั่นคือปัจจัยต่างประเทศในเรื่องความต้องการสินค้าอุตสาหกรรมนะครับทีนี้ปัจจัยในประเทศก็เป็น2ปัจจัยเดียวกันเหมือนกันเช่นกันโควิดเราควบคุมได้ 100% แล้ว ล้ำหน้ากว่าประเทศอื่นแต่ถามว่าคลายล็อก 100% ไหม หลายประเทศยังควบคุมไม่ได้ 100% ก็คลายล็อกไปก่อนหน้าเราแล้วก็มีอันนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับเพราะว่าถ้าคลายล็อกแล้วไม่ 100% มันก็ demand ก็ไม่ 100% เช่นตัวอย่างเช่นเมื่อกี้ประชุมรู้ผมก็บอกไปแล้วผม ออกมานะครับ แวะที่ วัตสันนะครับสแกนอุณหภูมิสแกนมือถือหรือลงชื่อผมออกมาต่อมาเทสโก้โลตัสติดกันสแกนอุณหภูมิชื่อถัดมาผมเข้าเซเว่นอีกสแกนอุณหภูมิลงชื่อ ไปห้ามเขาไม่ได้บางคนก็ลงชื่อจริงๆเยอะเลยนะครับลงชื่อจริงๆไม่ใช้มือถือเพราะไม่สะดวก ผมก็เข้าแค่ร้านเดียวแค่นั้นครับใช่ไหมฮะเอาจริงทุกคนก็จะเป็นอย่างนั้นก็มันก็เป็นข้อจำกัดของ demand ของตัวสินค้านะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นตัวสำคัญนะครับว่า ถึงแม้ โควิดนี่ได้เกือบเดือนหนึ่งแล้วนะครับ control ได้ 100% เลยชัดเจนเลยแต่ว่าการผ่อนคลายล็อกดาวน์นี่ทำได้มากน้อยแค่ไหนอันตัวนี้สำคัญนะครับ ประเด็นที่2ก็เศรษฐกิจไทยก็เหมือนปัจจัยต่างประเทศคลายล็อกดาวน์แล้วเศรษฐกิจไทยจะกลับมาดีไหมเพราะมันคนละเรื่องกันนะครับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจยากกว่าการควบคุมโควิดนะครับหลายท่านก็คงจะทราบนะครับมีผู้นำประเทศไม่กี่คนที่ทำให้เศรษฐกิจของประเทศนั้นดีได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเศรษฐกิจยังกลับมาไม่ดีความต้องการของสินค้าอุตสาหกรรมก็จะยังไม่ดีตามด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยในประเทศตัวที่2อันที่3ก็จะเกี่ยวกับตัวที่2คือ demand เรื่องเยียวยาเพราะว่าช่วงโควิดที่ผ่านมา คนไม่มีรายได้ คนเอาเงินเก็บออมมาใช้นะครับเพราะฉะนั้นเงินเยียวยาจะเป็นส่วนที่1จะมาทำให้เขามีการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคมากขึ้น2เงินที่เขาเก็บออมเอามาก็จะเข้าไปสู่ส่วนนั้นได้ก็จะนำไปสู่การซื้อสินค้า อุปโภคหรือสินค้าคงทนมากขึ้นนะครับอันนั้นก็จะเป็นสินค้าที่มีราคาสูงขึ้นนะครับจะมีความสามารถในการซื้อซึ่งที่ผ่านมามาตรการ 5,000 บาททั้งตัวเกษตรกรนะครับ10 ล้านคนทั้งแรงงานทั่วไปจ่ายไปเต็มที่ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วนะครับนี่จะเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่จะต่อเนื่องถึงการผลิตที่เหลือนะครับ ปัจจัยต่อมาปัจจัยที่6อันนี้ก็ มีความสำคัญอย่างมากนะครับเมื่อคืนถ้าท่านดูข่าวนะครับ เขื่อนอุบลรัตน์นี่ มีน้ำน้อยที่สุดตั้งแต่สร้างเขื่อนมา30 กว่าปีแล้วก็เขื่อนอื่นๆทั้งภาคเหนือภาคทุกประเทศ ทั่วประเทศนะครับสูงสุดก็10 กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนใหญ่ก็ต่ำกว่า 10% และเมื่อคืนก็มีข่าวจากคณะกรรมการบริหารน้ำแห่งชาติแล้วก็กรมชลประทานแล้วว่าจะเกิดภัยแล้งฝนในฤดูฝนคือฝนทิ้งช่วงยาวนานเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญในช่วงของสถานการณ์โควิดและก็การคลายล็อกดาวน์ที่จะ มาส่งผลต่อจากสถานการณ์ตรงนี้ก็จะไปกระทบกับกำลังซื้อก้อนใหญ่ของประเทศคือเกษตรกรนะครับของประเทศนะครับแน่นอนอานิสงส์ตามมาคือสินค้าเกษตรจะราคาดีมากๆแน่ๆแต่ว่ารายได้คงไม่ได้ทั่วถึงกับเกษตรกรทุกคนที่ ผลิตผลทางการเกษตรโดนภัยแล้งทำลายไปทั้งหมดนะครับอันนี้ก็เป็น6ปัจจัยที่จะส่งผลต่อการผลิตของภาคอุตสาหกรรมในเดือนมิถุนายนและผมคิดว่าช่วงที่เหลือของปีและปี64ต่อไปนะครับ หมดแล้วใช่ไหม สถานการณ์ของการผลิตภาคอุตสาหกรรมเชิญครับมีประเด็นที่